สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน จันทร์ที่ 19 สิงหาคม 2567 นะครับวันนี้ซึ่งตรงกับวันพระนะฮะวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 9 ปีมะโรงนะครับผมวันนี้เป็นวันที่โชคดีนะครับใครได้สวดมนต์ใครได้ทำบุญในวันนี้ ก็ถือว่าจะได้เปิดโชคลาภเปิดความรวยความเฮงความปังนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับเพื่อเป็น สะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม สีนำโชคลาภทางด้านการเงินในวันนี้ก็จะเป็นสีส้มสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักวันนี้จะเป็นสีม่วงสีที่ โดดเด่นเรื่องของงานนะครับและการอุปถัมภ์ก็คือสีเขียวและสีฟ้านะครับส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับเลขนำโชควันนี้ก็คือเลข2เลข4เลข6เลข5เลข8เลข9และเลข7นะครับผม แล้วก็ดูดวงส่วนตัวนะครับกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆสามารถ กดเข้าไปที่ inbox หรือกล่องข้อความนะครับเพื่อติดต่อโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองนะครับนะแล้วก็สมหวังในทุกๆพรที่คุณขอนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ได้ไพ่ว้าว Ace of Pentacles นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะ โชคดีนะครับจะมีคนมาหยิบยื่นโครงการใหญ่ๆงานใหม่ๆให้นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคลาภ นะคนค้าคนขายจะได้รับเงินเป็นก้อนนะครับการ สุขภาพก็เช่นกันให้ระวังการเจ็บป่วยนะครับหรือ สุขภาพก็เช่นกันวันนี้แข็งแรงนะครับนะแฮปปี้มีความสุขนะครับคนที่มีคู่ สุขภาพก็เช่นกันนะครับวันนี้แข็งแรงแฮปปี้มีความสุขนะครับบำรุงร่างกายกันด้วย ความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบมาทุ่มเทนะครับความรักให้นะจงเห็นคุณค่าของเขา คนที่มีคู่ครับวันนี้คุณมักจะได้ของขวัญหรือได้ รับพรหรือสิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัด และนะครับนะไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรจะได้มีโชคลาภและร่ำรวยนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอ้โห ได้ไพ่นะครับอัศวินเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโครงการหลายๆอย่างที่เข้ามานั้นจะประสบความสำเร็จนะครับถือว่า ดีแต่ต้องวางแผนกันไว้ก่อนการเงินก็เช่นกันวันนี้จะดีขึ้นแน่นอนแต่ช้าหน่อยนะครับนะต้อง วางแผนดีๆนะครับ สุขภาพวันนี้นะให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวกระดูกไม่ค่อยดีนะครับความรักคนโสดนะวันนี้คุณยังนิ่งๆคิดดูก่อนนะครับยังไม่ขยับเนาะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักหรือครอบครัวมักจะมีแต่เรื่องคุณต้องแก้ไขต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรแล้วก็นะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ โรงพยาบาลหรือ ดูแลบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอะไรพระอุโบสถอะไรก็จะดีมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ High Priestess นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับให้ระมัดระวังความกดดันนะอาจจะทำให้คุณนั้นขี้วีนขี้เหวี่ยงสักหน่อยนะครับต้องใจเย็นๆการเงินก็เช่นกันวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับ นะได้มาก็ใช้ไปเนาะสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียหรือปัญหาภูมิแพ้ความรักคนโสดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความ คิดเยอะคิดมากนะครับและคนที่มีเจ้าของแล้วจะเข้ามาคนที่มีคู่ครับให้ระวังในเรื่องของความกดดันปัญหาในครอบครัวเพราะฉะนั้นต้องนิ่งๆเข้าไว้ก่อนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปบูชาเจ้าแม่กวนอิมนะครับหรือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับก็จะ ปรับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่8ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะมีอุปสรรคและปัญหาให้คุณต้องแก้ไขต้องค่อยๆปรับตัวนะครับการเงินก็เช่นกันให้ดูนิดนึงนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับผมยังไม่ค่อยดีสุขภาพครับช่วงนี้ดูเหนื่อยนะครับในปัญหาความ เจ็บป่วยของตัวคุณเองให้ระวังในเรื่องของกระดูกนะครับนะอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรัก นะครับมักจะเป็นคนที่ไม่ฟังกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ถวายค่า สังฆทานยาหรือจะเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับนะพุธกลางคืนก็เช่นกันเพื่อจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาตัวเรานะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับผม ได้ไพ่ นะครับ5ดาบวันนี้กิจการงานของคุณดูเหนื่อยนะครับการทำงานเยอะเลยนะครับต้องพักผ่อนด้วยนะแล้วก็นะครับงานรู้สึกจะต้องต่อสู้ต้องลุยถึงจะได้มาการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะใช้จะจ่ายต้องมีแผนในการใช้จ่ายดีๆนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของลำไส้นะครับหรือความเครียด ความรักคนโสดวันนี้คุณดูเหนื่อยหน่ายกับปัญหาความรักที่เข้ามาคนที่มีคู่นะครับนะวันนี้คุณต้องแบกรับ นะในเรื่องของครอบครัวเยอะแยะเลยให้ระวังการขัดแย้งกันครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำใจให้สบายและทุกอย่างจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเองนะครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ นะครับ อะไรนะเขาเรียกว่า เด็กถือไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับต้องใจเย็นๆ นะครับคนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานหรือได้รับโครงการใหม่ๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้การลงทุนจะได้กับผลกำไรดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดมักจะมีคนเข้ามาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนที่สนุกสนานนะครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเด็กๆนะครับจะได้ ผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้นะครับผมแล้วก็ดึงดูดโชคลาภได้ด้วยท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่7ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณค่อนข้างจะเครียดนะครับเนาะมันไม่ค่อยดั่งใจสักเท่าไหร่ต้องใจเย็นๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เงินที่ได้มานะครับก็มักจะต้องจ่ายไปนะยังไม่ได้เก็บ สุขภาพนะครับช่วงนี้ดูเหนื่อยกับ ปัญหานะครับความเจ็บป่วยที่เกิดจากความคิดเยอะคิดมากนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้มีก็เหมือนไม่มีนะครับหรือว่ายังไม่สมหวังคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ให้ระวังปัญหาความเครียด กับชีวิตคู่ของตัวคุณเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคและอย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระนะครับให้ดีๆเลยนะครับสวดมนต์ไหว้พระและจะโชคดีวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ